อะไรอ่ะพี่
อ่ะ พระสมเด็จอะดิ
เฮ้ยสมเด็จอะไรเนี่ย
นี่เพิ่งเพิ่งได้มา
สมเด็จอะไรเนี่ย
โอ้ยเอ็ม
ดูกล้องหน่อย
ไอเอ็มบอกว่า อะไรวะสมเด็จบางขุนพรหม
เฮ้ยจริงดิพี่โห
เออ เห็นมันบอกว่าล้านสี่อ่ะล้านสี่อ่ะ
โหล้านสี่เลยอะพี่
เออ มันบอกว่าล้านสี่ล้านสี่
อืม ทำไมถึงล้านสี่เลยอะพี่แพงอะไรแพงอะไร
ล้านหนึ่งล้านสองล้านสามมันปิด
<laughs>
ล้านที่สี่เขาเปิดนะ
อ๋อเลยไปได้ล้านที่สี่
เขาบอกว่าอย่างนี้ยังไม่ซื้อ ว่าอย่างนี้ยังไม่ซื้อ ว่าอย่างนี้ยังไม่ซื้อ ร้านที่สี่เขาเปิดแต่เขาบอกว่าอย่างอย่างนี้ยังไม่ซื้อเขาวิเคราะห์มาว่าอย่างนี้นะ
วันละครั้งอันนี้วันละครั้ง
เขาบอกเขาวิเคราะห์มาว่าอย่างเงี้ยอ่าตอนทอด ไฟน่าจะแรงไป เนื้อ เนื้อเลยฟูเนื้อเลยฟูเยอะไปหน่อย
อ๋อ
เขาบอกว่าให้ไปคิดสูตรมาใหม่ก่อน
ไฟแรงโอเค